น้องแฟรรี่ตื่นแล้วตอนนี้เป็นเวลา 11:15 นาทีวันนี้วันเกิดแม่ฝ้ายเดี๋ยวพี่เฟิร์สจะไปเซอร์ไพรส์แม่ฝ้ายตอนนี้รอเค้กอยู่เดี๋ยวเค้กจะมาส่งตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเราสองคนก็ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดินทางจากนนทบุรีไปแปดริ้วกัน เซอร์ไพรส์เป็นเค้กแปลกประหลาดเป็นเค้กที่น่าเกลียดมาก คือเวลาที่เจอกับข้าวที่ไม่ค่อยอร่อยใช่ปะ คือแม่ป้อนเนี่ยถึงกินได้เพราะว่าข้าวที่อร่อยที่สุดคือข้าวที่แม่ป้อน นี่โอเคกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำรอเค้กแล้วก็เดินทางเนาะ เค้กถึงแล้ว
อันนี้ของพี่เพิร์ด
เอาให้
ใช่ใช่ทำให้
โอ้ยขอบคุณแล้วของแม่ฝ้ายอ่ะ
เดี๋ยวไม่เอาอยู่ในกล่องโฟม
โอเคโอเค อันนี้เค้กของแม่ฝ้าย
เปิดฝาไหม
อุ้ย
อื้อหือ อันนี้ช็อกโกแลตกานาด
น่าเกลียดมากขี้เหร่มากแม่ฝ้ายต้องเซอร์ไพรส์มากทุกคน ขอบคุณมากนะนุ่น
ค่ะ
แม่ค้าสวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เค้กมาถึงแล้วน้องเฟรรี่ก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะพี่เฟิร์สก็ถักเปียให้น้องเฟรรี่เสร็จแล้วออกเดินทางกันไปจ้าไปเจอแม่ฝ้ายจ้า ตอนนี้ถึงแล้วจากนนทบุรีถึงแปดริ้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะปักเทียนแล้วก็เดินไปเซอร์ไพรส์พี่ฝ้ายกันนะคะ อันนี้คือจุดเทียนก่อนนะคะ Happy birthday to you Happy birthday ฮาโลวีนไม่ใช่วันเกิดแม่ฝ้าย
อ้าว
ฮาโลวีน
เฟิร์สไม่เอาอ่ะลูกตาไม่เอาอ่ะ
และรู้ป่ะคืออะไรแม่รู้ป่ะ
ไม่ได้มันขนลุก
เจ้าของร้านอะลงไป2 ชั่วโมงเค้กร้านเค้กอะ
ขนลุกอ่ะพ่อไป
800,000 แล้ว อ่ะแล้ว Happy birthday
เธออะไรอ่ะ
ขอให้แม่ฝ้ายมีความสุขสมหวังทุกประการเฮ้ยจุดจุดจุดหน่อยดิจุดจุดหน่อย
พ่อทางนี้นี่พ่อทางนี้หน่อย ลูกตาจริงๆ
ทำไมแม่วิ่งหนีอ่ะ อันนี้วันเกิดแม่นะ
โอ้ยเป็นมันเกิดในอายุเกือบ40 ปีไม่เคยมีใครทำแบบนี้ให้เลยลูกมันเป็นแบบ
มันกินได้ไหมลูกกระตาเนี่ย
บอกแล้ว
เออ
อ่ะแม่อ่ะแฟรี่อวยพรให้แม่หน่อย
เฟิร์ส อวยพรให้ป้า
อ่ะ
ขอ
ลูก
อวยพร
ให้ป้าฝ้ายสุขภาพแข็งแรงปังๆ ขายของดีๆ
ค่ะลูกขอบใจมากนะ
ขอให้พี่ฝ้ายมีความสุขมากๆนะ
สวยๆนะลูก
ขอให้สวยๆสุขภาพแข็งแรงสมหวังทุกประการนะคะ
ค่ะสวยมาก ไม่
นี่ทำเพื่อพี่เลยนะ
สวยมากค่ะ
นี่เซอร์ไพรส์จากนนทบุรีมาฉะเชิงเทราเลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากเฟิร์สขอให้ป้า
เฮ้ยเหม็นไหมแล้วพี่
ไม่ขอให้ป้าสวยๆนะคะเป่าแล้วนะอธิษฐานนะคะ
อ่ะเป่าเลยแม่
ขอให้เฟิร์สสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆยิ่งขึ้นไปให้แฟนนี่ดังๆนะ
แกก็สรรหาทำนะคะ
อยู่กับไปแบบนี้ตลอดไป
Happy birthday to you อุ๊ยออลิฟก็มา ออลิฟจะหน้าเล็กไปไหนเนี่ย
เฮ้ยสวยเหมือนออลิฟเลยอ่ะ
แม่เปิ้ลด้วยเฮ้ยหน้าเหมือนออลิฟเลยอ่ะ
สวยเหมือนลูกเลยลูก
โอ๊ย
ลูกตาลูกอ่ะตาโตเหมือนลิฟเลยนะ